มีคำถามเข้ามานะคะว่ามีอาการปวดตรงบริเวณใต้ก้นนะคะแล้วก็ตรงต้นขาด้านหลังนะคะอย่างเงี้ยมีท่ายืดแนะนำไหมค่ะสำหรับอาการปวดใต้ก้นนะคะแล้วก็ปวดตรงต้นขาด้านหลังเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้องนั่งติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานนะคะหรือว่าท่านใดที่ต้องก้มๆเงยๆลุกๆนั่งๆนะคะยกของหนักบ่อยๆนะคะหรือว่าท่านใดนะคะที่ออกกำลังอยู่แล้วมีการปรับท่าออกกำลังเช่นจากที่เราเดินเป็นในทางราบเนี่ยเพิ่มความชันในการเดินเพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่ม speed ในความเร็วเพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้มีอาการเจ็บตรงบริเวณใต้ก้นนะคะไปจนถึงบริเวณต้นขาด้านหลังได้นะคะซึ่งท่าออกกำลังจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะและสำหรับท่ายืดท่าแรกนะคะอันดับแรกเลยนะคะกี้อยากให้ทุกท่านนั่งบนเก้าอี้นะคะจากนั้นนะคะค่อยๆนำขาข้างที่ตึงนะคะหรือว่าปวดเนี่ยขึ้นวางไว้แบบนี้เลยนะคะจากนั้นค่อยๆนะคะก้มตัวลงไปนะคะจนรู้สึกตึงบริเวณใต้ก้นนะคะหรือว่าต้นขาด้านหลังเพียงเล็กน้อยนะคะ ค้างไว้แบบนี้นะคะ 3-5 วินาทีนะคะ เราก็ผ่อนกลับมานะคะนับเป็น1ครั้งนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ10นะคะถึง15ครั้งนะคะนับเป็น1เซตนะคะเราจะทำ3เซตต่อวันค่ะค่ะและสำหรับท่าออกกำลังกายท่าที่2นะคะอันดับแรกเลยนะคะกิ๊กก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะนั่งนะคะที่เก้าอี้แล้วก็ขยับออกมานะคะให้อยู่ตรงปลายเก้าอี้เล็กน้อยแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะให้หาเก้าอี้เตี้ยๆนะคะมาวางไว้ทางด้านหน้านะคะแล้วค่อยๆยกขาข้างที่ตึงนะคะขึ้นวางไว้บนเก้าอี้ตัวเล็กๆด้านหน้านะคะกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะให้รู้สึกตึงนะคะบริเวณน่องเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยค่อยๆก้มลงไปนะคะ ให้เอามือไปแตะปลายนิ้วเท้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะหรือว่านะคะก้มตัวลงไปนะคะพยายามเอามือไปหาปลายนิ้วเท้านะคะจนรู้สึกตึงบริเวณใต้ก้นหรือว่าต้นขาด้านหลังเพียงเล็กน้อยนะคะเราจะค้างไว้แบบนี้นะคะ 3-5 วินาทีเราก็ผ่อนกลับมานะคะนับเป็น1ครั้ง เราจะทำแบบนี้นะคะ 10-15 ครั้งนะคะนับเป็น1เซต เราจะทำ3เซตต่อวันค่ะ เดี๋ยวลองทำท่านะคะที่กิ๊กแนะนำลองดูก่อนนะถ้าเกิดว่าท่านใดถ้าทำแล้วเนี่ยอาการปวดไม่ดีขึ้นนะคะหรือว่าอาการปวดใต้ก้นนะคะแล้วก็ต้นขาด้านหลังเนี่ยเป็นมากขึ้นหรือว่าเป็นเรื้อรังเป็นหายๆแบบนี้นะคะกิ๊กแนะนำว่าควรหาเวลาพบแพทย์นะคะหรือว่านักกายภาพบำบัดเพื่อค้นหาสาเหตุนะคะของอาการเจ็บนะคะจะได้ทำการรักษาที่ต้นเหตุค่ะค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวพาร์กินสันนะคะระบบประสาทหรือว่า จะเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าเส้นเอ็นต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามนะคะ ทิ้งเข้าไว้ได้นะคะ ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ทิ้งไว้นะคะ ที่ LINE Official ของคลินิกนะคะ และตอนนี้นะคะคลินิกของเรานะคะ มีช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ก็สามารถติดตามสาระดีๆ ได้ผ่านช่องทางนี้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 ค่ะ 972 0514 ค่ะ